ยอดกระทกลก บ้านใครเป็นวัชพืชไปเก็บมาต้มกินเลยค่ะทุกคน เอาไปดองเป็นผักเสี้ยนก็ได้นะ ดองเหมือนผักเสี้ยนอ่ะ มันๆค่ะ น้ำพริกมะนาว น้ำพริกมะนาวก็เคยลงวิธีทำไปแล้วนะ ลองไล่ๆหาดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวอีกแล้วนะคะ ผักเพียบเลยวันนี้ วันนี้มีนี่พิเศษ ผักอันนี้มิ้นไม่เคยกินเลยนะคะ ยอดกระทกลกค่ะ หรือว่ายอดเสาวรสป่านะคะ นี่เลย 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 ยอดกระทกลก มีหน่อไม้ มีหน่อไม้หวานลวก มีผักบุ้งนาลวก มีลูกเนียง มีลูกชิง มีลูกชิงด้วยนะ แล้วก็มีสตอด้วย น้ำพริกมะนาวค่ะ แล้วก็ ต้มจืดยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวไปกินกันนะคะทุกคน อันนี้ทำไว้เมื่อคืนค่ะ เช้านี้มาตำน้ำพริก แล้วก็ ทำซุป แล้วก็ข้าวค่ะนี่เลย ข้าวมินประมาณทัพพีครึ่งนะคะ มีคนชอบถามว่ามินกินข้าวแบบประมาณไหน ก็คือกินวันละหนึ่งมื้อนะคะ คือกินข้าว กินวันละหนึ่งมื้อมินก็จุกจะตายอยู่แล้ว บางคนบอกว่าอยู่ได้ยังไง เยอะอยู่นะ ทุกคน ใครที่แบบว่าเห็นวิธีแล้ว เฮ้ย มันกินได้เหรอ คือแบบไม่เห็นใส่อะไรเลย ลองไปลองดูก่อน มันอร่อยจริงๆค่ะ มัน สูตรของมิ้นง่ายแต่อร่อย จริงๆ คือส่วนตัวอร่อยนะ แต่คนอื่นไม่รู้ค่ะ แต่ส่วนตัวมิ้นคืออร่อยมาก อันนี้ แกงฮังเลไก่บ้านค่ะ ไม่มีวิธีทำนะ เพราะว่ามิ้นเคยลงไปแล้ววิธีทำอะ เคยลงไปนานแล้วอะ ไก่บ้านเนี่ยเอามาแกงวันนี้อร่อยมาก ยอดกระทกลก รสชาติก็มันๆค่ะ น้ำพริกคั่วมะนาวค่ะ รสชาติจะหอม หอมพริกคั่ว หอมมะนาว ลืมบอก มีผักหนามด้วย ผักหนาม ผักหนามนี่ที่กรุงเทพนี่ยอดแบบผอมมาก เวลามันกลับบ้าน บ้านมินที่ต่างจังหวัดอะ ยอดนี่คือแบบใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกค่ะ อ่อนด้วย แล้วก็กำละ10 บาทนี่ได้แบบ ได้เยอะมาก มิ้นเคยถ่ายคลิปตอนที่ เป็นคลิปที่แบบว่าแม่ค้าเทิร์นหัวมาขายอะ โอ้โห ถูกมากจริงๆ ยอดฟักทองนะคะ แกงแบบนี้ได้กินอันนี้ด้วย ได้กินยอดมันด้วยค่ะ ร้อน <laughs> ลืมเป่า ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปต้มเราก็ไม่ได้ซดซุปไง ไปทำแบบนี้ได้กินทั้งซุปได้กินทั้งยอดอันนี้ฟักทอง ยอดฟักทองหวานมาก แก้เผ็ดได้ดีมาก เนี่ย ซดแบบนี้มันคล่องคอนะคะทุกคน ลองดูนะคะ แต่ระวังสำลักนะคะ ลองดู เพื่อติดใจ โอเค ไปกินไก่ต่อ แกงไก่บ้าน นี่เลย เอามาคลุกเคล้า วันนี้ทำแบบแห้งๆนะคะ รู้เลยว่าเป็นไก่สาว มันไม่เหนียวค่ะ ถ้าเป็นไก่บ้านบ้านมินนะ หมายถึงบ้านบ้านมินอะที่พ่อเลี้ยงอะ คือกินกระดูกทีแทบศอกคนข้างๆอะ ยอดกระทกลงนี่อร่อยนะ ไม่ได้หากินง่ายๆนะในกรุงเทพอะ ถ้าต่างจังหวัดอะไปเก็บฟรีเลยอยู่ตามริมรั้วเต็มเลย ยอดอ่อนๆเลย กินกับน้ำพริก ลูกเนียง ตักข้าวมันน้อยทุกคน จริงๆข้าวไม่อิ่มอ่ะ มันอร่อยอ่ะ มีสลุงสเลดในคอนี่ละลายหมดอ่ะ มินต้องคลำหาลูกเนียงมินมองไม่เห็นต้องมองผ่านจอ ลูกเนียงช่วงนี้อ่อนอร่อย ปกติเราไปซื้อตามตลาดอ่ะ มันจะมองมันมินก็เลือกไม่เป็นเหมือนกันนะ ดูตลับมันไม่เป็น เสี่ยงดวงเอา ลูกชิงค่ะ เอามา กินกับพริกสดอร่อย ว้าย กินข้าวยังไม่อิ่มเลย เดี๋ยวพอแล้ว ต้องยับยั้งตัวเองค่ะ เดี๋ยวกลิ้งได้ <laughs> เดี๋ยวจะกลิ้งได้ค่ะ บางคนบอกว่า พี่มิ้นหนูติดตามพี่ตั้งแต่ หนูติดตามพี่มา2 ปีหนูเห็นหุ่นพี่ยังไงพี่ก็ยังเหมือนเดิมแต่หนูอะขึ้นมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย น้ำหนักขึ้นเหมือนกันแต่ด้วยความที่เป็นคนสูงไงเป็นคนสูงก็เลยจะมองไม่ค่อยออก มิ้นท์สูง168ค่ะ คือเวลาคนมองด้วยความที่เราเป็นคนยาวๆเนาะ ก็จะดูไม่ค่อยออกค่ะทุกคน เวลาอ้วนมีพุงเหมือนกันแหละ ถ้ากินขนาดนี้ไม่มีพุงเนี่ยโอ้ my god เป็นคนระบบเผาผลาญแบบแต่จริงๆมินก็เป็นคนระบบเผาผลาญดีคนหนึ่งเหมือนกัน เข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยดีเลย ดูยอดอ่อนๆ เพราะว่าอาหารของมิ้นแต่ละอย่าง มันไม่ได้ทำให้ท้องผูกเลยอะผักเผือกอะไรเงี้ย โอ้ร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ผักหนามแซ่บมาก ยอดฟักทองกับยอดฟักแม้วไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวชอบกินยอดฟักทองมากกว่า ชอบไปทำต้มจืดอะ ยอดฟักแม้วเอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อย ใบมันจะมีความสากกว่าค่ะ ใบของยอดฟักแม้วอะหรือว่ายอดมะระหวานนะคะ แต่ว่ายอดฟักทองอะมันจะมีความแบบไม่รู้อะ ก้านมันจะนุ่มก้านมันจะไม่แก่ค่ะ ดูไก่แบบ อร่อยมาก สดชื่นมาก อร่อยมากๆ บอกเลยว่า ทุกครั้งที่มิ้นบอกว่าอร่อยคือมิ้นไม่เคยโกหกนะคะ บางคนบอกว่าอุ๊ยก็อร่อยทุกมื้ออะ ไม่อร่อยเราไม่เอามากินค่ะ <laughs> โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ